สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าคลิปนี้จ้าต่อจากคลิปที่แล้วพาพี่น้องแกงคลิปนี้พาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะจ๊ะ
กินกันครับ
แกงหน่อไม้เต็มถาดเลยนี่บ่ต้องโฟกัสอัน
<chuckles>
มองตั้งน้องอิ๋วดอกเด้อ <laughs> มีหยังก็ตั้งไปค่ะพาพี่น้องมาแซ่บๆกับแกงเปิดนะจ๊ะเพื่อนพี่น้อง
อ้าว
คลิปที่แล้วแกงให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็เลยมาพาพี่น้องกินแซ่บๆนะจ๊ะ
ไปลุยเลย
ลุยเลยมาเด้อจ้ะเพื่อนพี่น้องถือติ๊บข้าวมาเด้อ แกงใส่เห็ดฟางปาล์มแกงใส่หน่อไม้
อืม
ในย่านฮ้อนจะปรุงเมื่อกี้เลยปรุงใหม่ๆ ป้าลมแหงบ่คะจะคือฝนสิตกนี่แหละ <laughs> ยังฮ้อนอยู่แน่พี่พิม
ครับ อุ่นๆมันบ่ร้อนดอก กินเนี่ยแซ่บ อุ่นๆร้อนๆนี่แซ่บๆเป็นได
ฝีมือตัวเองแซ่บอีหลีเหรอ
อืม <chuckles> โอ้ยมีแรงยาวๆขึ้นมาเลยเนาะ
ผักขา ผักชะอมนะจ๊ะ น้องอิ๋วกินได้กับทุกเมนูเลย มา
ว่าบักอือยังร้อนอยู่
ฝนสิตกใส่เฮาอยู่บ่น้อ
อย่าตกเถาะ
แซ่บๆนำกันนะจ๊ะ
ซดน้ำเข้าไปนี่นัวคัก อืม
แกงแต่หน่อล้วนๆ เห็ดก็เป็นดอกเลย สะใจ คำโตๆ
เพีย
มา
อืม
ลืมใส่ลูกโดด ให้พี่ฟิล์มกิน กระโดดโชว์เลย
หน้าแดงแล้วกัดกระโดดเลยเนาะ
กินมือบ่ได้จ้ะพี่น้องฮ้อน
ฮ้อนครับฮ้อน
ฝนตกมาแล่นไผแล่นมันเลยเด้อ
วงแตก เพียยังเป็นตอนๆอยู่ <laughs>
น่าแซ่บ เวลาได้กินอย่างแซ่บๆแล้วมีความสุขแค่นี้แหละจ้ะชีวิต
ไม่กินกับพ่อเหรอครับ
ไม่ได้ต้องการอย่างเลยเพราะว่าน้องจ้ะหาเงินมาหาเงินได้หลายปานใดก็อยากก็เอามาซื้อแนวกิน หาเงินมาเอ็ดหยังเอามาซื้อแนวกินแนวอยู่ ได้กินแล้วก็มีความสุข
แม่นครับ
แค่นั้นเอง
โอ้อย่าเข้าตกเด้อฝนเด้อ
มืดแฮง
มันจะตกหนักอีกแล้วบ่แล้วนี่
ตกคุมมือแต่ว่าน้องอิ๋ว
อันตกซื่อๆบ่เป็นหยังเด้เทิงลมมันเทิงฟ้าเนาะ
เจอกับไฟดับ
แม่น ดับก็ดับโดน <laughs>
เวลา ลมพัดแรงแล้ว ต้นไม้เพิ่นล้มเนาะแล้วทับสายไฟไฟก็ดับเป็นจ้ะ
แม่น
แล้วกว่าเพิ่นสิมาซ่อมให้เราก็ โอ้นานเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะ ลมแรงมาก
มาแล้ว อืม
ใจเย็นๆเด้อค่อยๆกิน
อืม บ่ร้อนเนาะอากาศเนาะลมเย็นๆพัดเนาะ <laughs>
ขออนุญาตใช้มือจ้ะบัดนี้ แนวแซ่บของชอบตัวเอง มันเข้าไปเป็นต้นเลย ขออนุญาตด้วยจ้า ขออนุญาตโซยแบบนักๆ นี่แหละความสุขของแต่ละคนเนาะ มันบ่คือกันนะจ๊ะบางคนความสุขแบบอู้มักไปเที่ยวไปกินแบบนี้ความสุขของแต่ละคนก็ต่างกัน แบบน้องอิ๋วนี่บ่ขอหยังมากขอแค่ได้อยู่ได้กินไปแบบพอมีพอกินก็พอ ได้กินของที่ตัวเองมักกินก็พอนะจ๊ะ แล้วก็ได้ทำงานแค่นี้ก็พอละ <laughs> ได้เงินมาแบบอันพอได้ใช้ได้จ่ายก็พอนะจ๊ะพี่น้องบ่ได้อยากแบบว่าโอ๊ยต้องหาให้มันแบบอลังการงานสร้างแบบนี้ เพราะว่าน้องอิ๋วเคยป่วยมาก่อนแบบเคยเกือบตายมาก่อนแบบนี้ก็เลยบ่ได้โฟกัสอะไรมากมายนอกจากความสุขตอนนี้นะพี่ฟิล์มเป็นแน่ อยากให้ทุกคนโฟกัสความสุขตอนนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าอนาคตต้องเป็นจั่งใดจั่งใดมากมาย
แม่นครับ อ้าวน้องอิ๋วกินบักอือจักตอนละบ่นี่คือบ่กิน มันร้อนอยู่เดะแต่ว่าบักอือมันร้อนอยู่เดะ
ร้อน <laughs> น้องอิ๋วบอกแล้วว่ามันร้อนเผาก่อน
บักอือมันร้อนอยู่ข้างในนะครับ โอ้ย ร้อนร้อน
ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วชิ้นที่สองก็ยังบ่ทันได้เย็นอยู่ อย่างอื่นเพิ่นเย็นหมดเหรอ
แม่นแต่บักอือบ่ทันได้เย็นครับ
คำโตๆ
สดเลย จะถือไว้โดนมันสิเย็น <laughs>
เสียงลมนะจ๊ะ ลมแรงครับ อากาศเย็นครับ หลายๆคนอากาศร้อน ทางน้องอิ๋วอากาศเย็น ฝนตก
อันนี้ก็ฮอดเวลาเพิ่นแล้วเนาะ มืดมาตกมาไง
แต่ละมื้อเพิ่นก็ตกบ่เวลาบ่ตรงกันอยู่นะน้องอิ๋วว่า
ครับ
มื้อนี้ถือว่ามาเร็วกว่าคุมื้ออยู่จ้ะ ปกติตกแรงๆพู้น4 โมง 5 โมงเย็นจ้ะ มื้อนี้มาไวอยู่
คือบ่ตกตอน แดดแฮ้นร้อนๆเนี่ยเนาะ ยามกลางเว็นกลางเว็นกำลังเที่ยงๆไหม
หรืออยากให้ตกกลางคืนมากกว่าจะได้นอนสบาย
บ่
กลางเว้นน้องอิ๋วอยากไปเลาะ <laughs> อยากไปหาหน่อไม้มาแกงน่ะเด้หาเห็ดมันเด้
อืม เอ้ยตกมาแห้งๆนะเนาะให้น้องมาแบบพุดขึ้นมาอันใหญ่ๆเลย
โอ้
แบบว่าเอาแบบ แบกเมื่อแบกขึ้นรถเลยเนาะอันใหญ่ๆเลย
หน่อไม้เพิ่นสำคัญเพิ่นก็สำคัญตัว
<laughs>
นี่เดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่ฟิล์มไปเอาครั้งแรกพี่ฟิล์มยังบ่เคยไปเอาแต่พ่อพี่น้องคนใดติดตามน้องอิ๋วมานานหาสิฮู้บ้านน้องอิ๋วมีหน่อไม้ยักษ์เด้สำคนเลย
บ่
สำพี่ฟิล์มเลยได้เดี๋ยวเราติดตามเลยพี่ฟิล์มบ่เคย
อืม
น้องอิ๋วกับแม่น้องเจ้านายตะกี้เนาะ แบกมาสองคนเอ้ยกับน้องแบกหน้าแบกหลังมาใหญ่แห้งจ้ะ
อืม
หน่อไม้ยักษ์บ้านน้องอิ๋วมีแต่ว่าต้องรอฤดูเพิ่นประมาณเดือน5เดือน6เดี๋ยวพี่ฟิล์มรอเลยพาพี่ฟิล์มไปแบกนะจ๊ะ
ประมาณเดือน โอ้ยได้ยินจั่งซี้แล้ว โอ้อยากไปเห็นเด้เนาะ
มันเป็นสีออนซอน
มันสิส่ำใด <laughs>
ใหญ่อีหลี
บอกจั่งซี้ก็ว่าอยากเห็นเดะเนาะ
หน่อนึงเอามาเอ็ดสมไว้เป็นกะละมังเป็นถังใหญ่พุ่นจ้ะหน่อนึงได้หน่อเดียวได้จ้ะ
หน่อเดียวกินได้หลายมื้อเลยบ่
โอ้โหกินได้ทั้งตำบลเลย
โอ้ย
หน่อเดียวคุณทั้งอำเภอ
<laughs> คือสิคักเนาะ
ใหญ่คักจ้ะ
แซ่บคือหน่อน้อยบ่หน่อใหญ่
เพราะเพิ่นใหญ่หลายเนาะ
หือ
ลมหรือฝน แต่ว่าเพิ่นใหญ่หลายเนาะอีวะค่ะ มักเอามาเอสสมมากกว่าเอสสมไว้แบบยามเพิ่นบ่มีเราก็จะเอามากินเป็นการอันเก็บอาหารได้นานแบบนี้
อืม
แห้งกินก็แห้งแซ่บจ้ะเพื่อนพี่น้องแต่ว่า หมดแล้วเหลือแต่ตอนมักอื้อแล้วเดี๋ยวไปทากินเด้อ <laughs> กันของข้าว
กินซอยแหน่บักอื้อนั่นน่ะ
ตบด้วยของหวานเด้
<laughs>
ตอนนี้กับเพื่อนพี่น้องฝนตกแล้วจ้าตั้งฟ้าห้องฟ้าดังอีหยังมาน้องอีกกับทีมก็ต้องขอลาตัว
มาแล้ว
ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะบอกผิดบอกถึกแล้ว ฝนมาแล้ว
ฟ้าวฟ้าว
<laughs> เราอยู่ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการรับคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฟ้าพี่ฟิล์มฝนตกแล้ว
ฟ้าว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 มาแล้วมา